มีผู้สื่อข่าวพยายามที่จะไปถามเด็กว่าเราจะไปถามเด็กยุคนี้กันค่ะว่าความฝันของน้องๆคืออะไรนะฮะ เสร็จแล้วน้องๆซึ่งนั่งอยู่ที่บ้านถูกบังคับให้เรียนออนไลน์ทั้งๆที่ตนเองไม่ได้มีเชื้ออะไรแต่ว่ามีนโยบายในทุกโรงเรียน ว่าพอเด็กติดเชื้อหนึ่งคนปิดกันหมดเนี่ยนะฮะ น้องๆก็เลยตอบกลับมาว่าเฮ้ยผมอยากถอดแมสว่ะ ล่อไปวิ่งเล่นกับเพื่อนๆน่ะ อยากแค่ออกไปวิ่งเล่นกับเพื่อนๆน่ะแต่ว่าบังเอิญเนี่ยนะฮะมีผู้หลักผู้ใหญ่ซึ่งประสาทแดกกับโอมิครอนเนี่ยนะฮะทั้งๆที่ไม่ได้เป็นหาอะไรเลยเนี่ยนะฮะเป็นเพียงหวัดกระจอกเนี่ยนะฮะ เด็กๆบอกว่าอยากถอดหน้ากากออกไปวิ่งเล่นกับเพื่อนน่ะมันเป็นความผิดเหรอ แล้วเอาจริงๆนะฮะผมคิดว่าณเวลานี้นะเวลาผมพูดคำว่ามันเป็นหวัดกระจอกเนี่ยนะฮะ แล้วคนไหนรู้สึกร้อนตัวแล้วต้องออกมาปกป้องไอ้ไอ้โอมิครอนเฮงซวยเนี่ยนะฮะ ผมคิดว่าปัญหาเนี่ยคืออยู่อยู่อยู่ที่ตัวคนที่ที่รู้สึกว่าเป็นโฆษกของโอมิครอนนะฮะตอนนี้มันมีโฆษกโอมิครอนนะฮะ โฆษกโอมิครอนเนี่ยจะคอยชี้แจงต่อสื่อว่าโอ้โหมันไม่ใช่หวัด มันไม่กระจอกมันน่ากลัวมากเลย ผมแนะนำฮะคนที่เป็นโฆษกโอมิครอนนะฮะลองติดสิครับ คนที่ทำตัวเป็นโฆษกโอมิครอนซึ่งมีนะฮะยังมีอยู่เป็นหมอก็มีเป็นสื่อก็มีเป็นนักการเมืองก็มี เป็นเจ้าหน้าที่รัฐก็มีคนไหนซึ่งทำตัวเป็นโฆษกโอมิครอนผมแนะนำให้ติด จะได้ตื่นรู้ ว่ามันคือหวัดกระจอก เลิก defend โอมิครอนเพราะมันคือหวัดกระจอก ให้เด็กใช้ชีวิตให้ดูการ์ตูนอีกรอบ ผมเนี่ยแหละจะพูดแทนเด็กๆทั้งประเทศให้มันรู้ไป เด็กๆทั้งประเทศถูกบ่มเพาะ ให้มานั่งประสาทกินกับโรคซึ่งไม่ควรจะกลัวเลย มันเป็นหวัดกระจอกไอโอมิครอนเฮงซวย ถ้าผู้ใหญ่คนไหนยัง defend โอมิครอนผมแนะนำให้คุณไปปรับทัศนคติ ถ้าคุณไม่ปรับผมจะปรับเองเชิญมาจิบเอสเปรสโซ่ ตื่นจากความกลัวได้แล้ว ลูกหลานของเราถูกรังแกด้วยการบังคับใส่หน้ากากมาเป็นเวลาสองปี และยังมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่ประสาทรับประทาน ยังหมกมุ่นกับไอโอมิครอนเฮงซวยเนี่ยนะฮะ ผมแนะนำฮะให้ไปหาความรู้